โอเคครับนะครับ หลังจากที่พี่สุภาพนะครับ บอกว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Smart Agrotech นะครับ
ครับ
พี่สุภาพก็ประทับใจนะครับ วันนี้พี่สุภาพก็เลยนะครับ จะพาทางบริษัทนะครับ เยี่ยมชมสวนลำไยนะครับ
ครับ ครับผม
โอเค นะครับ ปีนี้นะครับเท่าที่เห็นนะครับ ก็พี่สุภาพใช้แล้วนะครับก็จะเหมือนพี่สุภาพบอกนะครับ
ครับ
ก็จะติดลูก นะครับ ได้ดีออกดอกดี
ครับ
นะครับ ถึงแม้ว่าจะทำใบ ช้าไปหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ ลำไยก็จะติดเป็นสองรุ่นนะครับ พี่เขาก็จะ บอกว่าปกติแล้วเนี่ยลำไยถ้าติดสองรุ่น นะครับ ก็จะไม่เหลือก็จะร่วงนะครับไอ้ที่มาดูนี่ก็คือเห็นไหมครับสองรุ่นที่พี่เขาว่าคือมันจะมีรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าปกติที่ผ่านมา ไปหมดเลย
ไป
ร่วง
พอบานมาปั๊บมันจะร่วงเพราะว่าเราไม่สะสมอาหารหรือไม่ช่วยเสริมอาหารให้มัน
ร่วงตั้งแต่ดอกเลยใช่ไหมพี่
พอเป็นดอกพอเริ่มบานมันก็ ร่วงไปเลย
ติดเป็นลูกก็ร่วงอีก
ครับติดลูกก็ร่วงอีกหมดเลยครับ
สุดท้ายหมดเลย อ๋อโอเคนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ มันก็
มันจะมีรุ่นที่ บานทีเดียวนะมันจะดกเลย เดี๋ยวจะดูมันจะโซนอยู่โซนข้างหลัง
อยู่โซนข้างหลังนะครับ
อันนี้มันชุดที่หนึ่งครับ
โอเค
อันนี้เป็นชุดที่หนึ่ง ครึ่งสวนอีก
ครึ่งสวน
ครับท้ายสวนเมื่อเป็นชุดที่สองมันจะบานพร้อม แล้วมันจะดก
ครับพี่
ช่อยาว
เรา โอเคนะครับ
เนี่ยครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
นะครับณตอนนี้เองเนี่ยลูกก็ ใหญ่แล้วนะครับจะเหรียญ10แล้วนะฮะ
เริ่มจะขึ้นหนอกละเริ่มจะเบี้ยวแล้ว
ก็อีกสัก
20 วัน
20 วันนะครับ
ประมาณวันที่5 มิพฤศจิกพฤศที่5 สิงหา
สิงหาก็จะเริ่ม
เริ่ม
ได้ขาย เริ่มขายได้นะครับโอเค
ครับ ถ้าร่อน แต่ถ้าลงตะกร้าก็ถ้าสีก็คงน่าจะผ่านนะปีนี้นะ
ครับน่าจะผ่านนะครับเนาะ
เพราะเรายังไม่ได้เล่นสีเลย
ปลูก ทั้งหมดกี่ต้นนะครับพี่ทั้งสวน
200 กว่าต้นครับ
200 กว่าต้นนะครับพี่สุภาพจะพาไปดู
ครับ
ชุดที่ออกพร้อมกันใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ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 อยู่ข้างหลัง